แต่ในช่วงเวลานี้ท่ามกลางการรับมือกับโควิด -19 กลับได้เห็นเรื่องนี้ภายในพรรคพลังประชารัฐ อาจจะเป็นการส่งสัญญาณว่ากำลังรอวันปะทุขึ้นมานะคะ โดยเฉพาะมีข่าวลือออกมาค่ะคุณผู้ชมว่าทางคุณอุตตมะสาวนายน ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐได้ประกาศลาออก คุณอุรชัยคะข่าวนี้พอออกมานี่คุณอุตตมะออกมาปฏิเสธแทบจะไม่ทันเลยนะคะ เกิดอะไรขึ้นกับการช่วงชิงความเป็นหัวหน้าพรรค พลังประชารัฐคะ
ครับจริงๆแล้วคุณอุตตมะสาวนายนในฐานะตอนนี้ก็คือหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับไปที่ไหนเจอนักข่าวต้องถูกถามคำถามนี้แน่นอนถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ในช่วงที่กระแสข่าวลักษณะนี้มาถึงช่วงแรกๆคุณอุตตมะเคยปฏิเสธนะครับว่าไม่ได้มีความคิดที่จะลาออกจากตำแหน่งยังยืนยันว่าจะทำงานภายในโครงสร้างของพรรคลักษณะนี้ต่อไปเพียงแต่ตอนนั้นเนี่ยยอมรับว่ามีอดีตนายพลคนหนึ่งโทรมาพูดคุยจริงขอร้องให้ออกจากตำแหน่งนี่คือเรื่องจริงนี่คือสิ่งที่คุณอุตตมะยอมรับมาในช่วงเวลานั้นแล้วก็ผ่านมาก็เป็นนายกรัฐมนตรีนี่แหละครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ออกมาเบรกทางอ้อมคือเรียกร้องให้พักเกมการเมืองไว้ก่อนเรื่องการเมืองขอหยุดไปก่อนเพื่อที่จะดึงให้ทุกฝ่ายกลับมาโฟกัสตั้งสมาธิกับการแก้ไขสถานการณ์โควิด -19 นะครับแต่ว่าพอสถานการณ์โควิด -19 เริ่มที่จะคลี่คลายกราฟดีขึ้นเรื่อยๆดีวันดีคืนอย่างนี้ดูเหมือนว่าพื้นที่ของข่าวการเมืองเริ่มที่จะกลับมาทวงกระแสความสนใจขึ้นอีกครั้งและมันก็เป็นอีกครั้งที่กระแสการเปลี่ยนตัวหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเปลี่ยนโครงสร้างบางอย่างภายในพรรคกลับมาอีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเลี่ยงไม่ได้เลยระหว่างที่คุณอุตตมะสาวนายนกำลังประชุมร่วมกับหลายหน่วยงานนะครับทั้งสำนักงบประมาณแบงก์ชาติก็ถูกสื่อมวลชนถามถึงคำถามนี้นี่แหละครับเพราะว่าคุณณัฐาครับตลอดทั้งวันมันมีกระแสข่าวว่าคุณอุตตมะตัดสินใจแล้วตัดสินใจที่จะลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคนะครับนี่คือข่าวลือที่ลือกันมาตลอดทั้งวันจนกระทั่งนักข่าวได้พบกับคุณอุตตมะตัวเป็นๆแล้วก็สอบถามว่ามีข้อเท็จจริงมากน้อยขนาดไหนครับ
มีข่าวว่าผมจะลาออกหรือลาออกไปแล้วด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ก็เรียนตรงนี้นะครับก็ยังอยู่เหมือนเดิมยังไม่ได้ลาออก แล้วก็อะไรทั้งนั้นนะครับ ยังทำงานอยู่เหมือนเดิมทุกอย่างสภาพเหมือนเดิมหมดวันนี้ นะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง นั่นแหละครับวันนี้ก็ข่าวก็คือข่าวนะผมก็เรียนตามข้อเท็จจริงว่า ทำงานเหมือนเดิมนะครับตามที่ ได้เคยพูดไปก่อนหน้านี้นะครับเรื่องของพรรคก็เป็นเรื่องของพรรค ภาพตอนนี้ในพรรคก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับข่าวก็เป็นเรื่องของข่าวนะอันนี้ตอนนี้
และมีแรงกดดันให้ท่านลาออกจริงไหมครับ
ก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับก็ยังไม่ได้มีอะไร มาในเรื่องนั้น เรื่องพรรคมันก็เดินไปตามนั้นนะครับ ผมว่ายังทำหน้าที่เหมือนเดิม นะครับเหมือนเดิม
ยืนยันว่าทุกอย่างเหมือนเดิมแต่ว่าไม่แน่ใจว่าภายในพรรคพลังประชารัฐจะระอุขนาดไหนนะคะคุณอุรชัยยิ่งได้เห็นการพยายามรวบรวมผู้สนับสนุนของแต่ละฝ่ายนี่ในช่วงเวลานี้อาจจะยิ่งทำให้ชื่อของพลเอกประวิตรยิ่งโดดเด่นขึ้นมาไหมคะ
ครับ ใช่ครับเพราะว่าพลเอกประวิตรนี่เป็นที่รู้กันว่าเป็นนายพลเพื่อนเยอะนะครับพลเอกประวิตรมากสายสัมพันธ์เป็นมือประสานงานแล้วก็ยอมรับกันเลยว่าพลเอกประวิตรนี่คือบุคคลสำคัญที่อยู่เบื้องหลังในการดีลทางการเมืองเพื่อให้พรรคพลังประชารัฐสามารถที่จะตั้งรัฐบาลได้ในช่วงหลังการเลือกตั้งนะครับทีนี้กลายเป็นว่าพอถึงช่วงสถานการณ์ลักษณะนี้มันชวนให้เรานึกย้อนกลับไปถึงช่วงที่บางกลุ่มบางก๊วนภายในพรรคหรือแม้แต่ในบรรดาพรรคร่วมรัฐบาลออกมาตอนนั้นถูกมองว่าออกมาเรียกร้องหาตำแหน่งเรียกร้องว่าเขาควรจะได้บริหารกระทรวงหรือมีตำแหน่งแห่งที่ในรัฐบาลบ้างนะครับมีเป็นพลเอกประวิตรนี่แหละครับที่เชื่อกันว่ารวบรวม คนสนิทบุคคลสำคัญไปเจรจาพลเอกประวิตรก็เป็นกาวใจผ่านทางมือขวามือซ้ายให้ไปช่วยพูดคุยให้ไปช่วยประสานให้และวันนี้กาวใจที่ว่านั้นก็ยังอยู่กับก๊วนที่ได้ชื่อว่าสนับสนุนพลเอกประวิตรเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะครับไม่เพียงแค่นั้นมันยังมีบางกลุ่มบางก๊วนที่ตอนนั้นต้องอาศัยพลเอกประวิตรไปช่วยประสานวันนี้ก็กลับมาเป็นผู้สนับสนุนพลเอกประวิตรด้วยเช่นกันอย่างเช่นกลุ่มสามมิตรยกก๊วนก็ได้ชื่อว่าสนับสนุนพลเอกประวิตรกลุ่มสหายผู้กองของคุณผู้กองธรรมนัสพรหมเผ่าก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้สนับสนุนพลเอกประวิตรแล้วยังมีอีกหลายกลุ่มนะครับกลุ่มคุณวิรัชรัตนเศรษฐ์กลุ่มคุณสุชาติชมกลิ่นกลุ่มของคุณณัฐพลทีปสุวรรณและคุณพุทธิพงษ์ปุณกันทั้งหมดทั้งมวลเชื่อกันว่าเป็นกลุ่มที่สนับสนุนพลเอกประวิตรแต่ถ้าเกิดเราย้อนกลับมาดูกลุ่มของคุณอุตตมะสาวนายนก็มองกันว่าก็เป็นกลุ่มสี่กุมารกลุ่มสี่กุมารก็มาพร้อมกับสายของคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีวันนี้สื่อมวลชนก็เจอคุณสมคิดด้วยนะครับในฐานะที่เชื่อกันว่าเป็นพี่ใหญ่ในกลุ่มก็สอบถามว่ามีความคิดเห็นอย่างไรต่อกระแสข่าวที่เกิดขึ้นกับตำแหน่งแห่งที่ของคุณอุตตมะในพรรคพลังประชารัฐครับ
นี้มีความสับสนเยอะเหมือนกันอาจารย์จะ
ไปถาม
ให้ความชัดเจนหน่อยไหมครับ
นี่เป็นเรื่องของคมนาคมกับสนร
ค่ะ
นะ
อาจารย์เห็นข่าวพลเอกประวิตรยังคะที่จะนั่งหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
ไม่รู้ไม่ชี้
ไม่รู้ไม่ชี้เหรอคะ
ก็ ไปถามสิ ข่าวมีจริงหรือเปล่าไม่รู้เลย
ไม่เห็น เหรอคะ
ดูแล้วก็คงจะถูกกดดันไม่น้อยนะคะถ้ากระแสข่าวลือเนี่ยเป็นความจริงนะคะคุณอุรชัยกรณีตำแหน่งแห่งที่ของคุณอุตตมะสาวนายน
ครับ
แต่จากนี้ไปนี้ต้องดูการตัดสินใจของคณะกรรมการบริหารพรรคไหมคะอาจจะเป็น
ครับ
ดัชนีชี้วัดที่จะชัดเจนใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าถ้าดูจากปฏิกิริยาของคุณสมคิดพยายามที่จะปฏิเสธสงวนท่าทีนะครับไม่ขอตอบคำถามไม่ขอแสดงความคิดเห็นเพราะว่า แผนการหนึ่งที่หลายฝ่ายมองกันไว้ถ้าเกิดว่าขอกันดีๆแล้วคุณอุตตมะไม่ลาออกสุดท้ายต้องใช้วิธีการตามกติกาของกฎหมายกติกาตามระเบียบก็คือไปติดต่อทางกรรมการบริหารพรรคหลายๆท่านให้ตัดสินใจลาออกเพื่อที่จะให้กรรมการบริหารพรรคหายไปเกินครึ่งพอเกินครึ่งก็ต้องเปิดประชุมพรรคใหม่ทีนี้ไม่ใช่หายไปแค่กรรมการบริหารพรรคหัวหน้าพรรคก็ต้องเลือกใหม่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจะเข้าสู่กระบวนการคัดสรรหัวหน้าพรรคคนใหม่ตำแหน่งเลขาธิการพรรคคนใหม่ ใดๆต่างๆนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นวิธีการที่ชัดเจนที่สุดแล้วนะครับณช่วงเวลานี้ที่จะนำไปสู่ความเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้นในพรรคพลังประชารัฐครับณัฐาครับ
เอาละค่ะขอบคุณมากค่ะคุณอุรชัยค่ะ
ขอบคุณครับ